ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เสียงเหยียบย่ำของชนชั้นกระหึ่มก้องมานานครันว่าฟ้านั้นคือเทวดา ฟ้าสูงมันกดขี่ ว่าดินนี้ไร้เดียงสา เป็นข้าต้องพึ่งพาหากขาดฟ้าจะขาดใจ จากนอกฟ้าให้เทียมดินหวังหลอกกินอีกนั้นอย่าไม้ช่องว่างระหว่างชั้นอันตรายจากทำลายให้ยับอยู่กับมือ
ไฟเย็นพบประชาชน
คุณลุงครับเขาบอกว่าอยากให้คุณลุง พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างหลวงพ่อคูณกับทางราชวังให้ฟังหน่อยหรือไม่ก็หลวงปู่แหวนอะไรพันนั้นก็ได้ฮะอะไรงั้นฮะขอเชิญคุณลุงครับ
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องพระเนี่ยสถาบันกษัตริย์เนี่ยเขาวางแผนมาดีศึกษามาดีนะ เพราะฉะนั้น เขาจะอาศัย ความศรัทธาที่มีอยู่ มาเป็นตัวเสริมบารมีให้กับเขา ในส่วนเกี่ยวกับพระเขาก็รู้ว่ามีพระสายป่าโดยเฉพาะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ยท่านดังมากนะ
ฮะ
หลวงปู่มั่นเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์อยู่ 3-4 คนเนี่ยแหละ เขาก็จะไปเข้าหา บางทีก็ทำเป็นว่า มาศึกษาธรรมเชิญไปเข้าสวนจิตนะ
ฮะ
2 วัน 3 คืนเลยนะเพื่อจะไปถ่ายทอดพลังลมปราณอะไรสักอย่าง ทำเป็นว่าท่านลึกซึ้งในธรรมซึ่งจริงๆคนแบบนี้มันลึกซึ้งไม่เป็นหรอก เพราะว่าชีวิตทั้งชีวิตเอาจริงๆหาสาระอะไรไม่ได้เลยนะ ใช่ คือเป็นคนคับแคบเห็นคนอื่นดีไม่ได้ได้ไม่ดี ใครดีๆนี่มันไม่เอาเลยในปีดีมันก็ไม่เอา ฮะพระพิบูลธรรมมันก็ไม่เอาคือเป็นคนที่ว่า มืดบอดจะเรียกว่าเป็นคนบอดก็ได้นะ อย่าไปคิดมากเป็นบอดอย่างอื่นนะคือใจบอดนะ
ครับ อืม
เป็นคนใจบอดอ่ะ เป็นคนธรรมดาพื้นๆยังไม่ได้เลยเป็นคนคับแคบขี้อิจฉาริษยาเหมือนโคตรมันนะเหมือนทวดมันนะ
ครับ <laughs>
รัชกาลที่4 นะ
เอ้าเหรอ
แล้วฉะนั้นมันก็พยายามไปเข้าหาพระไปยกมือไหว้คุณสังเกตดูไปทุกวัดที่ดังๆจะไปหมดเลยนะ ทุกพระอาจารย์มันจะไปหมดเลย แล้วแต่ละวัดเนี่ยนะก็จะไปสร้างเรื่องโกหกว่าราชวงศ์จักรีเนี่ยนะเคยมีสัมพันธ์มีอะไรไปผูก ไอ้นี่มันโกหกตั้งแต่สมัยที่เราเล่านะ
ฮะ
สมัยที่อ้างว่าเป็นน้องพระเจ้าตากมั้ง ไปฆ่าพระเจ้าตากเสร็จแล้วก็ไปบอกว่าพอดีพี่ชายลาออกไอ้คนนี้เป็นน้องนะรอหนึ่งไอ้นั่นก็เป็นหลานรอสองรอสาม ไปมั่วนิ่ม ก็พยายามเจอพระที่ไหนหลวงปู่แหวนหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่อะไรนะจะไปไหว้หมดเลย ไปไหว้หมดเพื่อให้ตัวเองดูดีอ่ะ
โหน
โหนกระแสแล้วทีนี้เนี่ยนะ
โหนเกจิ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพระที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนจะต้องวิ่งเต้นเพื่อขอสมณศักดิ์นะครับไม่ใช่ตำรวจตำรวจนี่วิ่งกระเสียตอนนี้เนี่ยประวิตรรับกินทุกสายงานทุกตำแหน่งไอ้ที่พระจุลพูดนั่นแหละมันตั้งโต๊ะกินสวยก็คือไอ้ประวิตร
อ๋อ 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 อ๋อ
เนี่ยมันเป็นแต่ไหนแต่ไรแล้วมันเป็นหัวโจกครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ประวิตรเขาแข่งกับเปรม ประวิตรกับเปรมเขาไม่ค่อยถูกกันนะในเรื่องแย่งกันแสวกนะ แย่งกันกินนั่นแหละนะ ตอนนี้ทหารมันกินทุกอย่างนะครับตำรวจถอยไปห่างๆกูจะกิน
หักหัวคิวทุกอย่างทุกวงการนะครับ
ได้เวลาขอโทษถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะคือได้เวลาแดก
คืนความ
คือไอการกินเยอะๆกินเร็วๆภาษาไทยเรียกว่าแดกขออภัยนะ
คืนความสุขให้ทหาร
ไม่ใช่คำหยาบคือถ้ากินแบบรวดเร็วกินแบบไม่ค่อยเคี้ยวนะ
ครับ
ภาษาไทยเรียกคำเดียวเรียกว่าแดกไม่ใช่คำหยาบนะครับ
ครับ
เป็นแสดงอาการถ้าคุณว่ากินมันก็ไม่รู้กินยังไงนะ
แสดงอาการสวาปาม
แสดงอาการกินแบบรวดเร็วแบบตะกะตะกามเรียกว่าแดก
เออเออ
เพราะนั้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอันนี้เป็นชื่อเล่นนะครับที่จริงคือตือป้วยไก่นะมันกำลังแดก ก็เลยพระจุลมันเห็นแล้วมันก็เสียดายมันก็แดกเหมือนกันนะ
เออ
แต่อันนี้มันดอทั่วราชอาณาจักรนะกินทั่วราชอาณาจักร นะมันเป็นงั้น เรื่องพระไม่ต้องไปบอกเป็นตัวบุคคลแล้วครับ พระองค์ไหนที่ดังๆเขาก็จะไปหาไปไหว้นะแล้ว ให้ลูกศิษย์ไปปล่อยข่าวบอกว่า ถ้าในหลวงไหว้พระองค์ไหนองค์นั้นเป็นอรหันต์เพราะในหลวงนี่เป็นซุปเปอร์อรหันต์
โอ
โอ้ย ก็ก้ลายเป็นว่า
ซุปเปอร์อรหันต์ผสมออกเทน
โปรโมทโปรโมทไปด้วยหรือเปล่าครับเป็นการโปรโมทศาสนาไปด้วย
โปรโมทตัวเองมันจะอรหันต์ได้ยังไงยังไงหลวงตาบัวอรหันต์ยังไงขอโทษนะคนที่นับถือนะ หลวงตาบัวยังไม่รู้ว่า โดนเป็นเครื่องมือโดนไอ้ลิ้มมาหลอกไอ้ลิ้มไปบอกว่า สมเด็จเกี่ยวนี่พรรษายังน้อย เขาแต่งตั้งสังฆราชตามกฎหมายสมาคมเขาแต่งตั้งตามสมณศักดิ์นะครับ ใช่ไหม สมณศักดิ์ที่คือสมเด็จเกี่ยวแกเบอร์สองสังฆราชป่วยก็ต้องเอาเบอร์สองมาเป็น
คือคุณลุงฮะมันมีกระบวนการสร้างความเชื่ออย่างเช่นว่าตอนที่ผมเป็นเด็กๆนะเคยมีข่าวเช่นว่าเอาตอนที่ผมเป็นหนุ่มๆกันแล้วกันเช่นว่าในหลวงขึ้นเครื่องบินไปพบพระสงฆ์องค์หนึ่งอยู่บนฟ้าอะไรเงี้ยพอลงมาก็จะเจอหลวงปู่แหวน อะไรพันอย่างเงี้ย เขาสื่อจะสื่ออะไรทางสำนักราชวังจะสื่ออะไร
เขาพูดอย่างนี้ท่านเจ้าคุณพิพิธนะเมื่อก่อนก็เป็นเหมือนกันพูดถึงว่าพระชนนีแกจะตายนะแล้วก็ในหลวงก็ไปนิมนต์ให้อยู่ต่ออีก5 ปี 8 ปี
เหรอ
เหมือนพระพุทธเจ้าเลียนแบบนะ
คนจะตายสวดจนลิ้นไหม้ก็ไม่อยู่หรอกโอ้
คือไปนิมนต์ให้อยู่ต่อ ไปนิมนต์ให้อยู่ต่อเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วนะ คุณสังวานเองก็รู้ว่าเอาคนบริสุทธิ์ไปประหารตอนนั้นแกก็ไปถือวิปัสสนาใช่ไหมวัดมาธาตุวัดอะไรของแกนะ คือแกก็รู้ว่าไอ้คนที่ถูกประหารนี่มันบริสุทธิ์หมดแกก็รู้นะ แกก็มีรู้สึกว่าแกก็
อยู่ในที่เกิดเหตุ
อยู่ที่เกิดเหตุแกก็รู้แกบอกไอ้เล็กไม่น่าทำไอ้เหี้ย ภาษาไม่ได้ไงไอ้เล็ก
นี่ไปอยู่ในเหตุการณ์หรือยังไง
เขาร้องไห้คุณไปอ่านในคำ
เหรอ
ให้การคำพิพากษาศาลนะคดีเนี่ยนะคุณไปอ่านละเอียดเป๊ะนะ
แล้วที่เพ้อหาหมอนี่ได้จริงไหม
จริงครับคุณคิดดูศรีสังวานเนี่ยเขาเดินเข้าไปในห้องนะ ห้องพระบรรทมเนี่ยเขานอนจะตกเตียงนะจนในชิดในบุตรแกตกใจก็ต้องรีบเอาปืนออกห่างกลัวเท่าจะยิงตัวตาย
เหรอ
อยู่ๆก็บอกไอ้เล็กเรามาตายด้วยกันเถอะเป็นห่าเลยว่าอยู่ๆก็ตายด้วยกันเถอะ หมอนี่ช่วยลูกกันด้วยนะแล้วก็ไปขอร้องปีดีขอร้องไอ้หมอนิดไอ้นี่ก็ไป ไอ้คนที่ไปยิงรอแปะก็บอกว่าหมอนิดช่วยผมด้วยนะผมไม่รู้เลย
แหมคุณลุงก็ทำเสียงเสมือนเชียวแหม
เอ อ
ฮะอ๋อเหมือนเหรออ๋อขอบคุณมากถือว่าเป็นคำชม
เออ
โอ้ไปอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าเนี่ยไป
เออ
ฟังใครเล่ามาหรือเปล่า
มันเข้าบันทึกอย่างนั้น
ครับ
อยู่ในเหตุการณ์มันแย่กว่านี้อีกอันนี้เล่าเพียงเฉพาะตอนเล็กๆนะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ไอ้เรื่องเกี่ยวกับพระเนี่ยคุณคิดดูหลวงพ่อคูณนะบริจาค72 ล้าน ให้กับพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหม
ครับ
ฮะ
แล้วต้องอาศัยแอบยิงกันไปแอบยิงกันมาเพราะว่า ถ้าคุณให้เขาไม่ครบอย่างธรรมกายเขาขอไม่เยอะขอแค่1,000 ล้านให้แค่500เนี่ยนะเขาโกรธมากนะธรรมกายมีข่าวว่าลูกชายคนนี้เอาเจ้ารถถังไปยิงธรรมกายนะ
ครับ
โกรธมากเลยคือขอแล้วไม่ได้ครบตามจำนวนเนี่ยซึ่งมันแปลก มึงเป็นเจ้ารวยสุดในโลกมึงก็เอาเงินให้ลูกมึงใช้ลูกออกมาไถ่ชาวบ้านมาไถ่วัดได้ยังไง
ไม่เป็นการแสดงปกครองหรือเปล่าเฮ้ยมึงต้องขึ้นกับกูมึงต้องส่งสวยกูแบบนี้ด้วยเขา
สมัยหลังๆเนี่ยนะมันกลายเป็นว่าเจ้ามันคุมทั้งหมดนะมันคุมพระด้วย
ฮะ
เจ้ามันรังแกพระด้วยนะ อันนี้ผมไม่ได้ปลุกปั่นให้พระไปล้มเจ้านะแต่ว่าไม่รู้เอามันไว้ทำไมนะ
อ้าว
คือ
วันนี้ <laughs> ไม่ใช่ปั่นเรื่องอะไรเนี่ย
มัน รังแกตรงๆเลยอ่ะ มันอะไรของมึงวะจริงๆนะไอ้ธรรมยุทธ์มันไม่มีและตอนนี้เป็นเรื่องดีว่าธรรมยุทธ์กับมหานิกายเขาไม่ได้ทะเลาะกัน เขาก็ฉลาดเขาไม่ได้โง่ธรรมยุทธ์นะ
ครับ
อยู่ไปอยู่มาเขาคิดว่ามันต่างกันตรงไหนวะแล้วพระธรรมยุทธ์คุณปลุกไม่ขึ้นนะครับ คุณไปบอกให้เขาดูถูกเขาบอกจะดูถูกบ้าเลย หลวงพ่อวัดธรรมยุทธ์หลายๆวัดนะที่เป็นพระชั้นผู้ใหญ่เขาก็โอเคเขาไม่ได้ถือเลยนะ เขาไม่ได้ถือแบบเจ้ามันโมโหมันแค้นมากที่ว่าธรรมยุทธ์ทำไมมึงไม่ทะเลาะกับ ไอ้อะไร มหานิกายเหมือนเสื้อเหลืองทำไมไม่ทะเลาะกับเสื้อแดง ถ้าเสื้อเหลืองไม่เอาเสื้อแดงเมื่อไหร่นะเจ้ากากเลือดตายทันทีครับชั้น16เพราะมันอยากเห็นเราทะเลาะกันมันอยากเห็นพระทะเลาะกันแต่พระเขาไม่ทะเลาะ
อ๋
พระธรรมยุทธ์ส่วนใหญ่เขาดีนะยกเว้นไอ้พระที่มันบัดซบอย่างญาณสังวรเนี่ยนะหรืออย่างโจนุไท
อ้าว
ถ้าอย่างนั้น
ยีพวกเนี้ย
เขาไปทำอะไร
ก็ มันทำทุกอย่างอะไรเพื่อที่จะ รับรอง ไปบอกว่า ในหลวงท่านทรงรู้ธรรมลึกซึ้งนะท่านสูงมากนะสูงมากปีนต้นมะพร้าวก็ไม่เจอสูงกว่าใบหยกทาวเวอร์มันจะสูงบ้าอะไร คนก็ทำดีไปขัดขวางเขานะ ให้ฐานยึดอำนาจจะไปสูงตรงไหนผมถามฮะโคตรจะต่ำเลยไม่รู้อยู่รูไหนอ่ะ
นี่ลุงกำลังจะบอกว่าญาณสังวรพูดมดเท็จใช่ไหมเนี่ยมุสาใช่ไหมเนี่ย
โกหกมันพูดคำเดียวผมก็งงนะ
เหรอ
นั่งฟังอย่างดี การที่ เรา จนก็รวยได้ถ้าเราคิดว่าเรารวยพ่อมึง
<laughs>
พูด
โอ
ศาสนาพุทธใช้ปัญญา
้ยลุงก็ไปหมดทั้งพ
ไอ้นี่มันไม่ใช่ใช้ปัญญา
เออ
ระทั้งเจ้าลุง
มัน
เอา
สีธัญญา
ไปหมดเลย
แต่เจ้าก็พอเป็นจะพึ่งพระทีหลัง
เออลุงไปหมดเลย
ใช่ไหม พระกับเจ้านะ มันดูว่าพระต้องเป็นลูกน้องเป็นไอ้เรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อให้เขา ถ้าสอนให้ประชาชนโง่นะแล้วคุณไปวัดคุณไปไหว้พระไปเจอรูปของคนยิงพี่ชายเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงฮะคนยิงรอแปดแล้วไปอยู่ในโบสถ์เนี่ย แล้วคุณไหว้ได้ยังไงวะใช่ป่ะ
เออ
คนที่ฐานยึดอำนาจคนที่รับรองไอ้ประยุทธ์เนี่ยไม่ต้องยิงรอแปดเลยหาว่าผมกล่าวหาท่านนะทั้งที่มันเป็นความจริง
ครับ
ไอ้คนรับรองประยุทธ์เนี่ย คนที่แต่งตั้งพลเอกเปรมเนี่ย ใช่ไหม คนที่ฟอบตกรวยที่สุดในโลกเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของพารากอนเจ้าของเซ็นทรัลเวิลด์เจ้าของสยามดิสคัฟเวอรี่เจ้าของเอพิสกี้เจ้าของสวนน้ำสเปนเนี่ย
ครับ
แล้วไปติดรูปไว้ตรงนั้นและภาษีแม่งก็ไม่เคยเสียนะ ผมว่าถ้าทักษิณเลวยังไงนะสมมติว่าจะมีความเลวอยู่บ้างผมว่าคุณจะไปเทียบในหลวงในหลวงโคตรเลวเลย
อ๋อ
ใช่ไหมภาษีก็ไม่เสียรวยสุดในโลกเลยยังกลัวเขารวย ท่านอยู่บ้านหลังเล็กๆนะสุเมธออกมาบอกท่านอยู่สวนจิตรลดาหลังเล็กๆหลังเล็กกว่าบ้านเศรษฐีแล้วมึงไม่พูดถึงวังอื่นๆนะวังบางวังไม่เป็นหมื่นๆไร่นะไอ้คนบุกรุกป่ามากสุดในประเทศไทยคือใครครับ
ใครครับ
ชมรมรักคือในหลวงอะไร
ว้าย
มันบุกรุกป่าคุณไปดูดอยตุงดอยแล้วแม่งตั้ง 8-9 หมื่นไร่บ้าเปล่า ในกรุงเทพ 20,000 กว่าไร่ต่างจังหวัดอีกกี่หมื่นไร่ไร่ที่บุกรุกป่าพวกตำหนักสารพัดเนี่ยนะใช่ไหม มีทุกภาคเลย ไอเสียก็เหมือนกันอย่าทำเป็นนั่งยิ้มในเสีย มีกับทุกจังหวัดเลยวังเวิง
ไปยุ่งกับเขาดูเขาฟังอยู่เขาให้ลูกน้องฟังอยู่
โอ้ย
ผมหมายถึงเสียอื่นนะครับไม่ใช่เสียโอนะ
โอ้
ห้างทองแน่นอน
ห้างทอง
เอาต่อไป
ตายไปแล้ว
เอาเหรอ
เออ เหนื่อยเลยคุยเรื่องนี้
ที่ไหน
ยังไม่ได้เข้าเรื่องกันเนี่ยคุณถามพระก็คืออย่างนี้ครับ
ก็
พระเนี่ยนะ มันถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะระบอบศาสนามันถูกเปลี่ยนไปกลายเป็นผีไปแล้ว
ครับ
ไอ้การสอนให้คนงมงายไม่ใช่สติปัญญาเนี่ยมันสอดคล้องกับระบอบกษัตริย์
ครับ
ระบอบกษัตริย์เขาไม่ต้องการประเทศเจริญครับเด็กใช้แท็บเล็ตโอ้ใช้ไม่ได้แท็บเล็ตมันเอาไปเล่นเกม ไอ้หอกไอ้เดี๋ยวนี้ก็ใช้ไอพงไอแพด
ครับ
อะไรที่เจริญหน่อยไม่ได้โอ้ไม่ได้หรอกเศรษฐกิจไม่พอเพียงโอ้นี่กามนานโอ้ไม่ได้ อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ประชาชนโง่ประชาชนจนเนี่ย ประชาชนกระจอก กู้เงินไม่ได้แล้วมึงตั้งธนาคารทำส้นตีนนะมึงถามตั้งมาทำไมวะ
<laughs>
ธนาคารมึงตั้งแล้วมึงไม่ให้คนเขากู้อ่ะใช่ไหม
ครับ
คนกู้มันเป็นหนี้ไหมล่ะ
ครับครับ
มึงตั้งธนาคารแต่ไม่เลิกแม่งไปเลยเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ครับคุณลุงครับมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับในช่วงสมัยรัชกาลไหนที่ว่าครูบาศรีวิชัยเคย
อ๋อ
ต่อต้านธรรมยุทธ์ใช่ไหมใช่ไหมที่ว่าไม่ขึ้น
เขาไม่ได้ต่อต้านธรรมยุทธ์ครับคือตั้ง
เขาครับเป็นยังไงเรื่องของพระกับเจ้าเรื่องของพระกับเจ้ายุคนั้
มันเป็นต่อเนื่องสมัยร.5
น
ก็คือประมาณ
ครับครับเป็นยังไงครับ
ท่านเสียชีวิตไปก็ประมาณหลายปีแล้วแหละมันเป็นช่วงต่อร.5 ร.5พระปิยะนี่ที่ว่าดีมากๆคือมันรวบรวมทั้งหมดเลยมันรวบรวมสงฆ์ไว้ที่เดียวกันนะ
ครับ อ๋อ ครับ
ระบอบสงฆ์เนี่ยมันยกเลิกหมดเลยนะประเภทพื้นเมืองพื้นบ้านเป็นล้านนงล้านนาเลิกหมด
อ๋อ อ๋อ
เอาไว้ส่วนกลางที่เดียวก็เหมือนเจ้ามุงเชียงเมืองเชียงใหม่เชียงใต้เลิกหมด
อ๋อแล้วก็ตั้งราชาคณะขึ้นมาในยุคนั้นเลยใช่ไหมฮะ
มันตั้งเรียกว่ามหาเถรสมาคมมันตั้งเป๊ะเลยนะโดยที่มีพระตาเหล่ๆคนหนึ่งชื่อ
อ๋อครับครับ
วชิรยานวโรรสเนี่ยนะคุณไปดูโงเฮงนะตาซอๆเล่ๆเนี่ยนะเป็นลูกของร.4คนที่เขานับถือมากคุณจะไปพูดเล่นนะเดี๋ยวโดนกระทืบผมไม่รู้เลย อยู่วัดบวรเนี่ย ไอ้เนี่ยดูแลพระทั่วประเทศแล้วก็ ยกเลิกทั้งหมดเลย ใครจะมาบวชนะจะต้องมาจดทะเบียนก่อน แปลกเว้ยพระพุทธเจ้าไม่ได้จดทะเบียนบวชได้ป่ะฮะ
อ๋อ
ถ้าพระพุทธเจ้าสิบหายเลย
<laughs> เออ
พุทธเจ้าจะบวชใครได้เอหิภิกขุไม่มีครับมึงต้องมาจดทะเบียนกับมันก่อน แล้วเขาบวชมาตั้งนานก่อนจะมีพวกมังกรพวกมึงจะเกิดอีกนะเชียงใหม่มาเกิดมา700-800
อ๋อ
ปีสนามกีฬาเชียงใหม่700 ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะ
เกิดก่อนกรุงเทพอีกมึงมาทีหลังนะมาสั่งห้ามหมดเลย พระครูบาศรีวิชัยท่านก็ไม่รู้เรื่องนะกูก็บวชคู่ไป
เออ
แล้วญาติโกกาเขาก็ชอบการพึกปฏิบัติดีเขามีวิธีของเขาอะนะเขาจะมีพัดมีหม้อน้ำเต้ามีรัดอกรัดอะไรเขามีลูกประคำอะนะ
ครับ
เขาไม่ใช่เหมือนพระในกรุงเทพคนละแบบ มันมีความแตกต่างอันนี้ไม่ได้หรอกมึงนี้ไม่ได้เรียกมาประชุมเรียกมาอบรมเขาไม่มา
อืม
ไอ้ที่แข็งมึงจะเป็นกบฏหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ
อืม
จะอย่างงู้นงี้แข็งข้อเรียกมา คือไม่มาก็เอาไปขังเอาไปอย่างงู้นอย่างนี้ดื้อดึงดื้อด้านใช่ไหม
ครับ
ไปจับไปอะไรเขาสารพัดเนี่ยเหมือนกันเลยครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นสังฆราชอยากจะได้ดีอยากจะเป็นสนชอยากจะเป็นอะไรอธิการบดีคณบดีคุณจะต้องเอาใจเจ้าคือทำขอโทษนะครับ
ครับ
ทำไม่ดีไม่ดีนะล้มล้างการปกครองประชาธิปไตยทั้งหลายคุณทำไปเถอะนะทำให้เต็มที่
นี่ ลุงดูเหมือนว่าเขาจะทำให้ธรรมชโยเหมือนครูบาศรีวิชัยนะเนี่ย อย่างนั้นหรือเปล่า
มันคนละอย่างคือธรรมชโยเนี่ยนะเขามีวิธีการของเขานะซึ่งเขาจัดการบริหารดีธรรมชโยเนี่ยเขาไม่ใช่กระจอกกระทอกรู้สึกจะเรียนเกษตรนะ
จบรัฐศาสตร์ไม่ใช่เหรอ
อ๋อจบเศรษฐศาสตร์เกษตรครับ
อ๋อครับ
ในรุ่นนู้นเนี่ยมันมีการบวชฤดูร้อนนะครับ
ครับ
มีบวชรุ่นทำนองรุ่นหมอเหวงหมอเหวงนี่เป็นประธานชมรมพุทธนะครับเหวงนะอันนี้ต้อง
เหวงนี้นะ
เปิดเผย คุณเหวงโตจิรการเนี่ย
ครับ
เขาเป็นคนจีนนะครับไม่ใช่เวียดนามหรอกแต่มันชื่อแปลกๆคือญาติ เหวงนี่ตระกูลเขารวยนะ
เหรอ
ลงจากสะพานสะทอนก็รู้นะมันมีชื่อคล้ายๆเงี้ย
ขอ3 ล้านหน่อยดิเหวง
มันเขาตระกูลนี่เขารวยแล้วเหวงเป็นคนเก่งมาก เหวงนี่ลูกเขาเรียนหมอนะเขาติวแคลคูลัสให้ลูกเขานะ เขาเป็นคนเก่งฮะ
ครับ
และเป็นคนธรรมะธรรมโมเป็นประธานชมรมพุทธนะ
อืม
เขาก็ ทีนี้ธรรมชโยเนี่ย เขาก็มีวิธีการของเขามีความเชื่อซึ่งไอ้ความเชื่ออย่างนี้นะผิดถูกมันไม่ว่ากันหรอกเพราะว่าแต่ละสายมันผิดหมดเลยมันจะวัดป่าวัดอะไรมันผิดทั้งนั้นนั่นแหละถ้าจะพูดว่าผิดถูกนะ มันไม่มีหรอกเพราะว่า ในโลกนี้มันไม่มีอะไรเป็นตัวตนอยู่แล้วอะถูกผิดมันไม่มีครับ
ครับ
นะคุณจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่แต่ปัญหานึงคือว่า คุณจะเชื่อยังไงมันเป็นเรื่องของคุณนะแต่คุณไม่ได้มายึดอำนาจ ถ้าธรรมชโยยึดอำนาจนะผมไล่กระทืบไปนะ
ครับ
ผมไม่เอานะ
ครับ
ถ้าในหลวงยึดอำนาจผมก็ไล่กระทืบในหลวงเหมือนกันใช่ไหม
แล้วหนีมาทำไม
มันอยู่ที่ว่าคุณมารังควานความเป็นอยู่ของคนอื่นนะ
เขายึดไปแล้วอันนี้ทำไม
ฮะ ผมก็กระทืบในฝันกันแล้วกัน ใช่ไหม
เฮ้ย
คือ คุณทำให้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ย คุณไล่คนดีคุณทำให้ประเทศชาติตกต่ำ ธรรมชโยทำเขาไม่ได้ทำ คุณจะถือในเรื่องของคุณครับคุณจะถือว่าอย่างนี้เป็นภัยศาสนานิพพานเป็นอัตตาไอ้ความคิดของคุณนะมันโคตรยิ่งกว่าอัตตาอีก คุณนับถือกษัตริย์องค์นี้เป็นเจ้าละเมิดมิได้อะไรก็ถูกหมดกราบบังคมทูลกราบตีนนะขอโทษนะ เทียบกับธรรมชโยคุณส้นตีนมากๆเลย
เหรอ
ใช่ไหม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณไอ้สอศิวรักษ์ฟังไว้ด้วยนะเว้ย ธรรมชโยอัตตาเป็นนิพพานพ่อมึงมันนิพพานมันไปเกี่ยวอะไรกับมึงว่านิพพานไม่นิพพาน
ไปยุ่งกับเขา เออ
อัตตาไม่อัตตามึงไหว้คนอย่างระยำตำบอลอย่างนี้นะแล้วมึงก็เกลียดทักษิณทักษิณมึงเป็นในทุนกูถามมึงนะ มึงไปไหนมาไหนทำไมมึงต้องนั่งรถ ทำไมมึงไม่เดินไป ใช่ป่ะ แล้วมึงต้องเปิดแอร์ไอ้สอศิวรักษ์นี่ประเภทเละเทะมากเมื่อก่อนมันไม่ยอมใช้มือถือ คนส้นตีนนะไม่ใช้มือถือที่
เอาไป รู้เขาได้ยังไง
ทีวีก็ไม่มี
สมัยก่อนมันยังไม่มีมือถือครับมันเพิ่งมีมาเมื่อยุคหลังๆนี่เอง
มันมาใช้ทีหลังพอมันไปทีนี้มันติดต่อเมียไม่ได้ยุ่งแล้ว
อ้าวเขาอย่างนั้น
ขนาดที่บ้านไม่มีทีวีลูกต้องไปดูทีวีบ้านคนอื่นเนี่ย
ไปว่าเขาอย่างนั้น
ว่าเกินไป
โอ
ไม่ใช่คือ
้ลุงก็
บางคนมันส้นตีนจริงๆนะคิดอะไรของมึงวะเนี่ยฮะ
เขาอนุรักษ์นิยม
คุณอย่ามากระแดะเลยทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะศาสนาพุทธที่เป็นศาสนาแห่งปัญญา คุณจะเชื่อหลวงพ่อคูณเคาะหัวไม่เคาะหัวแล้วคุณไม่ไปด่าฮะ ถ้าจะด่ามันด่าได้ทุกวัดเลยแหละ วัดที่มา ไปทำพระพิฆเนศคุณไม่ไปด่าจริงไหมด่าที่ทุกวัดวัดที่ทำตะกรุดทำอะไร วัดที่บอกว่าญาติโยมทำบุญแล้วชาติหน้าจะรวยมันก็ด่าได้ทุกวัด
เออ
มีวัดไหนด่าไม่ได้มีไหม
เออ
มันก็ด่าได้ทุกวัดนั่นแหละมันก็หลอกกันทุกวัดนั่นแหละ
แล้ววัดพระแก้วล่ะ
ใช่ป่ะ ฮะ
วัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว
พระแก้วไม่รู้ไปเอาของใครเข้ามาผมก็ไม่รู้ มันก็มีวิธีการเพียงแต่ว่าเราเป็นชาวพุทธเราพูดในเชิงพุทธใครจะว่าอะไรผมไม่ได้สนใจ
ครับ
ตราบที่คุณไม่มียึดอำนาจนะ ตราบที่ประชาชนเขาจะเชื่อเรื่องของเขาเขาเป็นจะซื้อหวยเรื่องของเขา ผมไม่ได้ว่านะแต่ว่าคุณอย่ามาทำลายปิดกั้นโอกาสอย่ามาบังคับคนว่าจะต้องบอกว่าในหลวงดีในหลวงดีกว่าเป๊ปซี่ผมก็ไม่รู้ในหลวงดียังไงนะในหลวงโคตรดีเลยนะแม่งยึดอำนาจมากี่ครั้งว่า13ครั้งฉีกแล้วมา20ฉบับโคตรดีเลยเมื่อไหร่มันจะฉีกให้ถึง100ยึดอำนาจให้เป็นพันเลยฮะเอางั้นหรือเปล่า
เฮ้ย
มันพูดอะไรของมันนะคือมันเป็นชาวพุทธเป็นไม่ได้หรอกตั้งแต่เรื่องยึดอำนาจก็เป็นไม่ได้แล้วอย่าไปกระแดะว่า นิพพานเป็นอัตตาพ่อมึงอ่ะยึดอำนาจเนี่ยนะเป็นกบฏจบข่าวจริงไหมเมื่อตอนนี้พงนิพพานพ่อมึงยึดอำนาจเป็นกบฏจบเอามาประหารจบ
เออ
กษัตริย์ไม่ต้องมีแม่งเลย มึงรับรองการยึดอำนาจมึงนิพพานอย่าไปพูดเรื่องไกลตัวครับนะพูดเรื่องที่มัน ตะกี้ไอ้องค์การอะไรที่เขาเชิญทักษิณไปพูดที่อเมริกานิวยอร์กเขาก็บอกว่านะตอนทักษิณมาแก้ปัญหาได้นะพอรัฐบาลทหารมาชิบหายหมด
ครับ เออ
มันเป็นอย่างนั้นเพราะมันทำอะไรเขาไม่เป็นนะ
จริง
ไอ้ประยุทธ์เนี่ยขอโทษนะไปทำบริษัทไหนก็เจ๊งแล้วแม่งนั่งทุกตำแหน่งเลยไอ้เฮียเนี่ยขอโทษนะใช้คำ
ไม่ใช่มันเรียนฆ่าคนมามันจะไปทำเฮียอะไรเป็นโธ่
มันนั่งทุกตำแหน่งเลย คุณดูคิ้วมันยังไม่เสมอกันเลยนะ <laughs> คือดูโงเห้งถ้าไปเล่นงิ้วนะมันได้บทเดียวคือบทตัวขี้โกงตัวกระล่อน ดูหน้าก็รู้แล้วครับ
โจโฉเหรอ
นะ ไม่ใช่โจโฉโจโฉดีกว่ามันเยอะนะโจโฉเขาไม่เซ่อซ่าขนาดนี้ไปชี้หน้าด่าลอยโต้งลอยเตอร์
เออ
ไอ้นี่มาหาถอยเลยประวัติของมันก็คือว่า ตอนมันเป็นทหารนะมันเป็นประเภทคือเป็นพิธีกรเวลาใครเขาร้องเพลงไปแซวคนนี้ทีคนนี้ทีมันพูดเก่ง คือมันกระล่อนไปเรื่อยเหมือนตลกเชิญยิ้มขอโทษนะครับผมไปละเมิดเชิญยิ้มนะมันไม่ได้เชิญยิ้มหรอกมันเลอะเทอะ
อืม
ดังนั้นนี่นะ เรื่องศาสนาเนี่ยนะ ผมพูดในเชิงว่าพุทธเฉยๆนะครับ พุทธของผมนี่คือใช้ปัญญากาลามสูตรดูว่าสิ่งนั้นมีประโยชน์ไหมใครควรพิจารณาว่ามันมีสาระไหม มันใช้ได้ทุกครั้งหรือเปล่า
อ
ถ้าคุณบอกน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์คุณก็ไปตั้งที่โรงพยาบาลรามาใช่ไหมไม่ต้องมีหมอกินแม่งหายหมดมันไม่มีครับ
ืม ครับ เออ
สิ่งที่สำคัญคือทำให้เป็นประโยชน์ได้ไหม ถ้ามันเป็นประโยชน์ได้คุณก็ทำ ประโยชน์มันต้องถาวรไม่ใช่ไปหลอกเขากินนะไปต้มคือไอ้ที่พูดนี่คืออย่าไปเป็นเหยื่อ อย่าไปเป็นเหยื่อไอ้เรื่องที่มันโกหกพกลมอะนะ ประเทศที่เขาเจริญนะเขาไม่มานิยมอย่างนี้คุณไปเกาหลีใต้เนี่ยมันมีอย่างนี้ไหมญี่ปุ่นอเมริกา
ครับ
ฝรั่งเศสมีไหมฮะ
เอา
เออ
เรื่องบ้าบอคอแตกมีไหม
ทาง ของญี่ปุ่นนี่อเมริกาเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญให้มันก็เลยไม่มีเผด็จ
ใช่ก็คือหมายถึงว่านะ เราต้องดูโลกตามความเป็นจริงเขาเรียกว่ามัชฌิมา มัชฌิมาเนี่ยมัชฌิมาแปลว่าท่ามกลางไม่ได้แปลว่าสายกลางนะ
ครับ
คุณเข้าใจเขาว่ามัชฌิมาไหมมัชฌิมาคือท่ามกลางคืออยู่กับความเป็นจริงครับไม่ใช่ว่าสายกลางคือกินเหล้าครึ่งหนึ่งโซดาครึ่งหนึ่งไม่ใช่เลย สายกลางนี่ก็คือว่าอยู่ในท่ามกลางไม่ใช่สายกลาง คือต้องอยู่กับความเป็นจริงของโลกว่าโลกมันเป็นยังไง
ครับ
ไม่ใช่ไปคิดเองว่าอย่างนี้ดีนะมันบริสุทธิ์นะมันไอ้นั่นมันโยคีครับโยคีมันนั่ง300 ปีจนพระอินทร์ร้อนอาจ ลงมาถามแล้วให้พรแล้วให้มึงไปแช่งชาวบ้านเนี่ย
ครับ
มันเลอะเทอะ
ครับ
ไฟเย็นพบประชาชน
ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เสียงเหยียบย่ำของชนชั้น กระหึ่มก้องมานานครันว่าฟ้านั้นคือเทวดา ฟ้าสูงมันกดขี่ ว่าดินนี้ไร้เดียงสา เป็นทาสต้องพึ่งพาหากขาดฟ้าจะขาดใจ จากนองฟ้าให้เทียมดินหวังหลอกกินอีกนั้นอย่ามา ช่องว่างระหว่างชั้นอันตรายจักทำลายให้ยับอยู่กับมือ